สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รายการธัมมาภิวัฒน์ เป็น podcast ที่จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ หลักธรรมวิสัชนาและปัญญาญาณ ตามหลักปรัชญาของสถาบันทราย จัดรายการโดยอาจารย์วรันดรและ angelazin สำหรับซีซั่นหนึ่งนี้ เราจะมาคุยกันเรื่องหลักการตรีธรรมรัฐ โดยอิงตามเนื้อหาในหนังสืออรรถอิสระ เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ เวลาเรานึกถึงคำว่าอบายเนี่ยภาพแรกที่อาจจะเข้ามาในหัวเลยก็คงเป็นเรื่องน่ากลัวใช่ไหมครับ
ค่ะ ก็น่าจะนึกถึงพวกอบายภูมิสี่
ใช่ครับ นรก เปรต อสุรกาย เดรัจฉานอะไรแบบนั้น หรือไม่ก็เป็นความทุกข์ทรมานที่เราเรียกว่าอบายทุกข์
ซึ่งแน่นอนว่าไม่มีใครอยากเจอหรืออยากเข้าไปใกล้อยู่แล้ว
ก็เหมือนเวลาเราป่วยหนักๆนะครับ คืออยากจะหายเร็วๆ อยากจะหลุดจากความทรมานตรงนั้นไปให้ได้
ใช่เลยค่ะ ความรู้สึกอยากหนีจากทุกข์นี่เป็นเรื่องสากลมาก
ครับ แต่ว่าข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ มีมุมที่น่าสนใจมาก แล้วก็อาจจะฟังดูแบบว่าขัดกับความรู้สึกนิดหน่อย
ๆ ค่ะ ยังไงคะ
คือแนวคิดเรื่องอบายสุขนะครับ
อ๋อ อบายสุข
เอสุขแบบไหนกันนะ ถึงยังเรียกว่าเป็นอบายได้ คือมันน่าค้นหามากครับประเด็นนี้ เราลองมาเจาะลึกกันดูดีกว่า
ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจจริงๆค่ะ คือคำว่าอบายสุขในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงสถานที่นะคะ
ครับ
แต่เป็นสภาวะมากกว่า คือภายนอกอาจจะดูเหมือนสุขสบายดี แต่ว่าแก่นแท้ของมันเนี่ยก็ยังอยู่ในขอบเขตของคำว่าอบาย
อบายที่แปลว่าความไม่เจริญทางธรรม
ใช่ค่ะ คือยังวนเวียนอยู่ในโลกียะหรือวัฏฏะสงสารนะคะภพภูมิแห่งการเวียนว่ายตายเกิด
อ๋อ ครับครับ
ซึ่งก็ยังมีความทุกข์เป็นพื้นฐานอยู่ดี ตามหลักพุทธศาสนาแล้ว ในสังสารวัฏนี้เนี่ยมันไม่มีสุขที่แท้จริงหรอกค่ะ
มีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อย
ถูกต้องค่ะ แม้แต่ความสุขที่เราคิดว่ามันโอ้โหสุดยอดแล้ว อย่างในสวรรค์หรือพรหมโลกเองก็ตามเนี่ย
ครับ
ก็ยังมีความไม่เที่ยงแฝงอยู่เสมอ คือสุดท้ายมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง มีการจุติหรือดับไป
อืม ไม่ยั่งยืน
ใช่ค่ะ ไอ้สุขที่ไม่ยั่งยืนแบบนี้ล่ะค่ะ ที่ท่านเรียกว่าอบายสุข
โห ฟังแบบนี้แล้วน่าคิดตามเลยนะครับ คือแม้แต่สวรรค์ที่เรามองว่ามีแต่ความสุขเนี่ย ก็ยังจัดเป็นอบายสุขได้ เพราะมันไม่เที่ยงแท้
ค่ะ
มันอันตรายยังไง
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ สุขในชีวิตประจำวัน สุขจากรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัสต่างๆ หรือแม้แต่ความสำเร็จในหน้าที่การงาน ชื่อเสียงเงินทอง
ครับ
ถ้าเรายึดติดกับมันมากเกินไป เพลิดเพลินจนลืมแก่นสารที่แท้จริงของชีวิตไปเนี่ย
อืม
มันก็เข้าข่ายอบายสุขได้เหมือนกันค่ะ ความน่ากลัวของมันอยู่ตรงนี้เลย
ตรงไหนครับ
คือมันไม่เหมือนอบายทุกข์ที่มันเห็นชัดๆเลยว่าเป็นทุกข์ เราก็ต้องรีบหนีรีบหาทางออกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เห็นไฟก็ต้องรีบหนี
แต่อบายสุขเนี่ยมันเหมือนในเนื้อหาเขาเปรียบเทียบไว้ดีนะคะ เหมือนน้ำเย็นๆในภาชนะที่ตั้งอยู่บนกองไฟ
อ๋อ ภาพชัดเลยครับ
ใช่ไหมคะ มันล่อให้เราลงไปแช่ สบายๆเพลินๆ แต่เราไม่รู้ตัวเลยว่าข้างล่างน่ะมันมีความร้อนรออยู่
ทำให้เราประมาท
ถูกต้องค่ะทำให้เราประมาทหลงติดจนลืมเป้าหมายที่สำคัญกว่า คือการออกจากวัฏสงสารไปเลย
พอถ้าแปลว่าสุขแบบมีมันน่ากลัว เพราะทำให้เราประมาท ก็นึกไปถึงสิ่งที่เรามักจะแสวงหาเพื่อความสุข ความมั่นคงกัน อย่างเรื่องการทำบุญสร้างบารมี ในเนื้อหาก็มีพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไงบ้าง
ค่ะ เชื่อมโยงกันได้ดีเลยค่ะ แม้ว่าการทำบุญสร้างกุศลจะเป็นสิ่งที่ดีงามนะคะ เป็นกุศลกรรม
ครับ เป็นเรื่องดีมากๆ
แต่ในทางธรรมแล้วเนี่ย ก็ยังถือว่าเป็นกรรมอย่างหนึ่งอยู่ดี
อ้าวเป็นกรรมเหรอครับ นึกว่าเป็นผลบุญอย่างเดียว
คือมันเกิดจากเจตนาหรือความตั้งใจของเรานะคะพอเป็นกรรมปุ๊บมันก็หนีไม่พ้นกฎธรรมชาติข้อสำคัญ
ไตรลักษณ์
ใช่ค่ะ ไตรลักษณ์ที่ประกอบด้วยอนิจจัง ความไม่เที่ยง ทุกขัง ความเป็นทุกข์หรือทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ และอนัตตา ความไม่มีตัวตนแท้จริง
ครับ
หมายความว่าบุญบารมีที่เราสร้างสมมาเนี่ย มันก็ไม่เที่ยงแท้เหมือนกัน มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็
เสื่อมไปได้ ไม่สามารถสะสมไว้ได้ตลอดกาล
ใช่ค่ะ ไม่เหมือนกับว่าเป็นสมบัติส่วนตัวที่จะติดตัวเราไปแบบถาวร
แต่ คนทั่วไปก็เชื่อว่าทำบุญเยอะๆ จะได้ไปสวรรค์ได้มีความสุข หรือว่าเป็นเสบียงบุญติดตัวไปไม่ใช่เหรอครับ แล้วที่บอกว่ามันไม่เที่ยงสุดท้ายต้องปล่อยวางนี่ มันดูขัดๆกันไหมครับ
อ๋อ ไม่ขัดกันนะคะ การทำความดีสร้างบุญกุศลเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากๆค่ะ แล้วก็ส่งผลให้ได้รับความสุขความเจริญในระดับหนึ่งจริงๆ
ครับ
อาจจะได้ไปสู่สุคติภูมิไปสวรรค์ได้จริง แต่ความสุขนั้นก็ยังเป็นสุขในระดับโลกียะ
ก็คืออบายสุขรูปแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะ ยังไม่พ้นไปจากกฎไตรลักษณ์อยู่ดี ที่สำคัญคือท่านเปรียบบุญบารมีเหมือนแพนะคะ
แผ่ข้ามฟาก
ค่ะ แพที่ช่วยให้เราข้ามจากฝั่งแห่งความทุกข์ แต่พอกำลังจะข้ามไปถึงฝั่งนู้นจริง ๆ ซึ่งก็คือพระนิพพาน
ครับ
สภาวะที่พ้นทุกข์โดยสิ้นเชิง
ใช่ครับ
สภาวะที่พ้นไปจากกรรมและไตรลักษณ์แล้วเนี่ย เราก็ต้องสละแพนั้นไป
อ๋อ แบกแพขึ้นฝั่งไปด้วยไม่ได้
ถูกต้องค่ะ แม้แต่ความดีหรือบุญกุศลที่เราทำมา ก็ต้องปล่อยวางไม่ยึดติดว่าเป็นของเรา หรือว่ามันจะคงอยู่ตลอดไป
เข้าใจแล้วครับ คือเป็นเครื่องมือแต่ไม่ใช่เป้าหมายสุดท้าย
ประมาณนั้นเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ สิ่งที่อยากจะชวนให้ลองขบคิดต่อจากการที่เราได้พิจารณาเนื้อหาเหล่านี้กัน
ครับ
ก็คือการที่เราเข้าใจว่า แม้แต่ความสุขสบายที่เราปรารถนา หรือแม้แต่บุญกุศลที่เราขยันสร้างกันเนี่ย มันก็ยังมีความไม่เที่ยงอยู่ และสุดท้ายก็เป็นสิ่งที่ต้องปล่อยวางเหมือนกัน
ครับผม
การเข้าใจแบบนี้มันจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อเป้าหมายสูงสุดในชีวิต หรืออาจจะเปลี่ยนวิธีการที่เราดำเนินชีวิตในแต่ละวันไปได้ยังไงบ้างคะ
อืม น่าคิดมากครับ
บางทีความสุขแท้จริง หรือการหลุดพ้นที่แท้จริง อาจจะมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าที่เราเคยรับรู้หรือเคยเข้าใจกันมาก็ได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามการเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จบไปแล้วสำหรับ EP นี้ของเรา หวังว่าทุกคนคงพอจะได้มุมมองทัศนะใหม่ๆกันบ้าง ถ้ารู้สึกชอบหรือใช่ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และพบกันใหม่ใน EP ต่อไปค่ะ